มารับชมกับเจ้าตัว Honda Goldwing ครับ คันนี้เป็น เอฟ หก บี ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ ตัวนี้มันจะเป็นโคมสโมกนะครับผมนี่นะ เป็นของแต่ง นี่ครับ คันนี้ไมล์สี่หมื่นหนึ่ง ด้านตัวปรับวิทยุครับนี่ด้านนี้ ปุ่มเพียบ โอเคครับอันนี้หน้าตาของกล่องครับภายในจะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของกล่อง สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับจากช่องรวมรถนะครับผมนี่ครับวันนี้ หลุดจากกรอบสี่ล้อมานิดนึงครับวันนี้เป็นสองล้อครับพามารับชมกับเจ้าตัว Honda Goldwing ครับคันนี้เป็น เอฟ หก บี ครับปี สองพันสิบสาม ครับคันนี้เป็นสเปคเมกานะครับผมมีเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี ออปชั่นเต็มนะครับผมคันนี้นี่เราพาไปดูกันนะครับผมว่า มีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่นะให้ดูภาพรวมนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของนี่เลยด้านหน้าครับ ตัวไฟตัวอะไรครับนี่ตัวโคมใสเรียบร้อยครับสวยๆครับ เรามาดูนี่ครับ ตัวล้อครับนี่ ค่อนข้างเรียบร้อยครับรัดมาด้วยยางมิชลินนี่ครับผมให้ดูกัน ตัวดิสเบรกอะไรต่างๆด้านหน้าครับนี่มีสปอตไลท์ออปชั่นติดมาด้วย แล้วตรงนี้ครับกระจก นี่นะ ดูครับ ตัวนี้มันจะเป็นโคมสโมกนะครับผมนี่นะ เป็นของแต่ง ด้วยยี่ห้อ Honda ครับดู ด้านข้างครับสปอตไลท์อ่ะให้ดูสปอตไลท์อีกทีนึง นี่ครับในส่วนของสปอตไลท์นะครับ ตัวสีสันเนี่ยมีร่องรอยบ้างครับแต่ไม่ไม่มากครับ นี่นะให้ดูครับรายงานกันตามตรง ดูครีบต่างๆนี่ไม่มีล้มนะ ในส่วนของภายในครับผมนี่นะ มาครับให้ดูรอบๆคันกันก่อน ค่อนข้างเรียบร้อยครับสีสันสวยงามครับ มีกล่องสองใบด้านหลังนะนี่ครับคันนี้ วนพาดูรอบคันกันสักนิดนึงครับ นี่ครับ นี่อันนี้เป็นท่อคู่ นะครับผม คันนี้เขาไม่ได้ให้ทะเบียนนะบอกไว้ก่อนครับแจ้งไว้ก่อนครับ ใครสนใจทะเบียนนี่ก็เดี๋ยวสอบถามกันในอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เบื้องต้นครับในส่วนของคันนี้ครับ เครื่องเสียงบลูทูธอะไรเนี่ยมีหมดนะครับกล่องเก็บของสวิตช์ชาร์จมาแล้ว นี่ครับ ดูหน้าตา นี่ฮะ ในเรียงกันครับ ค่อนข้างเรียบร้อยครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเลขไมล์กันสักนิดนึงดีกว่า นะครับผม ดูเลขไมล์กันครับ นี่ครับคันนี้ไมล์สี่หมื่นหนึ่ง นะครับผมตัวนี้ไมล์แท้ ครับหน้าตาดูไฟต่างๆครับขึ้นสวยๆตัวรถครับค่อนข้างเรียบร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวพา ดูในส่วนต่างๆนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกัน ตัวที่เก็บของครับตรงนี้อ่ะ นี่นะ จะมีกุญแจนี้ได้นี่มีที่เก็บของ นะครับผมนี่แต่ด้วยโลโก้ Honda Goldwing ครับอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ฝาถังน้ำมัน ตรงนี้เป็นที่เก็บของครับโหที่เก็บของเยอะเลย นี่ เหมาะสำหรับสาย touring นะครับผม ด้านตัวปรับวิทยุครับนี่ด้านนี้ ปุ่มเพียบ นะครับถัดมาครับตรงนี้จะเป็น ในส่วนของตัวสปอตไลท์ สวิตช์ไฟสปอตไลท์ ให้ดูด้านนี้อีกทีหนึ่ง ด้านข้างครับ แปะด้วยโลโก้ครับ เอฟ หก บี นะครับ ถัดมาครับในส่วนของท่อนี่จะให้ดู ที่บอกว่าเป็นสเปคอเมริกานี่ครับนี่ตัวท่อจะเป็นสีดำนี่ครับตัวท่อจะเป็นสีดำนะถ้าเป็นสเปคญี่ปุ่นเนี่ย จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ถัดมาครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของกล่องกันสักนิดนึงดีกว่า ตัวนี้ครับเอ่อเราเปิดกล่องครับเปิดที่ด้านหลังนะ เนี่ยตัวกล่องจะเปิดจากด้านหลัง อ๋อนี่ครับแล้วก็ตัวตัวเปิดอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมองเห็นไหมนี่ โอเคดีถือโทรศัพท์อยู่ครับจับไม่ถนัด อ่าให้พี่เขาเปิดให้ โอเคครับเพราะนี่หน้าตาของกล่องครับภายในจะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของกล่อง ดูครับภายในนี่ เก็บกระเป๋าย่อมๆได้ใบหนึ่งครับนี่แล้วก็ตรงนี้ครับมีสาย usb ตัวนี้เอาไว้เสียบพวกฟังเพลงด้วยนะ อ่าเสียบเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ครับ นะใช้ได้ครับ สองฝั่งนะครับผมนี่ติ๊กกงติ๊กเกอร์นี่มีหมดตัวโชว์ครับนี่ ติ๊กเกอร์สวยๆติดไว้ นี่ครับอ่ะ เดี๋ยวจะลอง สตาร์ทฟังเสียงดูสักหน่อยแล้วกัน สำหรับตัว Honda ครับ เอฟ หก บี ครับคันนี้ ทีเดียวติดครับกับ Honda เอฟ หก บี ครับคันนี้ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ครับออปชั่นให้ดูตามรูปไปแล้วนี่ครับหน้าตาแบบนี้ สวิตช์ไฟต่างๆครับนี่ on นะครับผม ดูรอบเดินครับ นิ่งๆนะ รอบเดินนิ่งๆครับ ให้ดูกันอีกครั้งนึงครับกับเจ้า นี่ครับดู พอสตาร์ทแล้วไฟนี่ ติดหมดนะครับผม น่าสวยเลยตัว กาดกันลมครับ มีครบ พาดูกันรอบๆคันอีกทีครับ เสียงเครื่องครับอ่าฟังเสียงเครื่องนิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ Honda ครับ นี่นะ Goldwing เอฟ หก บี ปีสิบสามคันนี้ขอหลังดู โอเคครับมาทีนี้มาสรุปกันนิดนึงครับสำหรับตัว Honda Goldwing ครับ เอฟ หก บี คันนี้ครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งครับ คันนี้ครับปี สองพันสิบสาม นะสเปคเมกาครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ออปชั่นนี่มีครบหมดแล้วนะครับผม เอ่อเซอร์วิสอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ไมล์สี่หมื่นครับผมคันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคาตั้งไว้ครับนี่อันนี้อยากให้ฟังกันราคาตั้งไว้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อ่ะย้ำอีกครั้งครับราคาตั้งไว้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับใครสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ แปด สามครับห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ครับเจี๊ยบนะครับผม นี่นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทโทรเข้ามาได้เลยคันนี้ครับ จะสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ได้ครับผมนี่ออกรถศูนย์บาทได้ผ่อนสี่สิบแปดงวดนะครับตกงวดละประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับผมนี่แล้วฟรีค่าจัดค่าโอนด้วยนะครับผม ใครที่สนใจครับ คันนี้ครับ ฝากไว้อีกคันหนึ่งสำหรับ Honda Goldwing ครับ เอฟ หก บี นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีนี่พา มาแนะนำกันกับเจ้าคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถออกทริปอยู่ครับ ช่วงนี้ นั่งสบายแน่นอนสำหรับ Honda Goldwing คันนี้ครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ ครับผมเจี๊ยบนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ